สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมนะครับ DarkHeart ช่วงนี้ก็ลงคลิปน้อยหน่อยครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม นะ เพราะว่า รู้ๆกันอยู่นะครับผมคือช่วงนี้ผมก็จะติดอ่าติดเรื่องพวกเรียนนะครับผมพวกเรียนนะก็ฉะนั้นก็จะลงคลิปน้อยหน่อยก็ขออภัยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมลงคลิปนี้เสร็จผมต้องไปเรียนออนไลน์นะครับผมนะ ก็โอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาทำคลิปเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ว่างอยู่พอดีครับนะตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งเนี่ยนะผมกะจะ เตรียมคลิปให้เสร็จตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับนะถ้าเกิดคลิปเสร็จตอนประมาณหนึ่งทุ่มตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยผมก็จะทำการอ่า เรียกว่ายังไงอะคุณอาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ตอนหนึ่งทุ่มก็ได้นะแต่เอาเป็นว่าผมเตรียมการคลิปเสร็จตอนประมาณหนึ่งทุ่มเพราะมันต้องรออ่าพวก เลนไม่ใช่ render สิเรียกว่าไงเดีย อ่าคงจะต้องเรียกได้ว่าโอ๊ยเดี๋ยวนะเอ้า อยู่ไหนอะ ผมซัดมันปิวอ๋อปิวมันอยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ตรงนี้นี่เอง เนี่ยผมก็มันจะต้องรอให้มันลงคลิปด้วยครับนะฉะนั้นมันก็จะ อ่าไม่ได้เร็วขนาดนั้นเนาะ ประมาณนี้ครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะติดเรื่อง เรียนอยู่พอสมควรนะครับผม โอเคครับมา เฮ้ยไม่โดนชีโอเค ได้เวลาเคาน์เตอร์ kick combo โอเคนะต้องหลบให้ได้ครับต้องหลบอันต่อไปให้ได้พูดไม่ทันขาดคำมาโดนเลย เอ่อ fire beam ก่อน fire beam fire beam แล้วพอมันติดตรงนั้นแล้วก็ต้องอันนี้ใส่แล้วก็ เอ้ยจะเป็นเหมือนครั้งก่อนไม่ได้ไม่ยอมผมไม่ยอม โอเค แกได้ชะตาถึงฆาตแล้วชิงเอ้ยเย่ครับนะ เราฆ่าได้แล้วโอ้ฆ่าได้ทีเดียวนี่เวล up ขึ้นมาถึงสามเลเวลเลยด้วยกันนะครับผม วันนี้เป้าหมายของเราไม่ใช่อะไรหรอกครับวันนี้ครับผมจะมาซื้อผ้าคลุมนั่นเองครับหรือเป็นอ c เซสซอรี่อันแรกของเรานั่นเองนะครับนะผ้าคลุมซื้อตรงไหนครับเดี๋ยวผมจะพาอ่าพาไปแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งนะผมว่าผมอัพเป็นในส่วนของ Day Defense ต่อดีกว่านะรู้สึกว่าเลือดมันจะน้อยนะครับผม นี่ครับนะซึ่งผ้าคลุมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะแต่คิดว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะแต่อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนะอันนี้คือมารีนฟอร์ดเนาะ สมัยก่อนเนี่ยคุณอาจจะไปดูตอนที่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มารีนฟอร์ดยังไม่แก้นะครับผมแต่ตอนนี้มันแก้แล้วถ้าเกิดแบบยังไม่แก้พอมันแก้แล้วคุณก็อาจจะงงครับว่าซื้ออันไหนครับผมนะคำตอบก็คือมันจะมีอันที่เรียงเรียงกันอยู่ใช่ไหมถ้าคุณมาอันที่เป็นบ้านเหลืองๆเนี่ยแล้วก็มันอยู่ในส่วนของทางขวาสุดเลยเนาะแล้วก็บินขึ้นไปนะครับผมใช่หรือเปล่าวะถ้าเกิดไม่ใช่นี่เอา เฮ้ยบินติดอะไรนะเกขึ้นไป นะครับผมแล้วคุณก็เห็นกับรูนี้นะครับผมคุณก็สามารถโซเข้าไปได้เลยนะ นี่กับโซโซโซ โซ่โอเคนะครับผม นี่แล้วผมก็ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็มาเจอกับพารัตนะครับผมนะ ซึ่งแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับนะอยู่ในราคาสนับสนุนราคาอยู่ที่ห้าหมื่นดอลลาร์นะครับผม ห้าหมื่นดอลลาร์เลยนะเออไม่ใช่ห้าหมื่นบาทนะห้าหมื่นดอลลาร์นี่ตกอยู่ที่ประมาณ ประมาณ อ่าแป๊บนึงนะผมขอคำนวณแบบ คนดูเอ้ยจะมาดูคนเล่นจะมาดูคน cast เกมไม่ได้มาดูคนคำนวณคณิตศาสตร์เออนะผมขอโทษนะครับผมผมขอคำนวณหน่อยนะว่ามันกี่บาท ประมาณอยู่ที่ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับผม ผ้าคลุมโง่ๆอันเดียวราคาหนึ่งล้านกว่าบาทเนี่ยนะหนึ่งล้านกับสองล้านนะครับคือแบบ <laughs> โอ้เฮียนะครับผม ช่างนะครับผมถือว่าในเกมนี้หาเงินมันก็หาง่ายอยู่แล้วครับผมมันเป็นดอลลาร์เนาะ โอเคครับมา เออเราร่วมมาเลยดีกว่าครับวันนี้เป้าหมายของเราก็จะถึงเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบพอแล้วกันเนาะจะได้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับผม นะ มัน ผมพยายามที่จะทำให้คลิปมันไม่ยาวจนเกินไปนี่ปิวกันอีกแล้วโอ้ย ช่องเราสี่สิบหก sub แล้วนะครับผมใกล้ใกล้ใกล้ห้าสิบแล้วซึ่งไม่รู้จะพูดมากี่คลิปแล้วนะครับผมแต่ก็ ช่วยกันกดหน่อยนะครับนะนะถ้าเกิดถึงห้าสิบ sub ผมก็จะไม่มา พูดให้มันน่ารำคาญนี้เลยนะเพราะผมว่ามันค้างคามานานอะไรสี่สิบกว่า sub เนี่ยสี่สิบหก sub เนี่ยมันจะค้างคามานานไปแล้วนะครับผมผมอยากให้มันถึงห้าสิบเร็วๆสักทีผมจะได้เลิกบ่นนะ ฉะนั้นก็ช่วยๆกันกดหน่อยนะครับนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะ กด sub ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะครับนะผมขอพูดจากใจจริงเลยผมก็รำคาญนะนะเวลาคนที่เราไม่ได้อยากดูคลิปเขาอะไรขนาดนั้นแล้วแบบอ่ามันบอกให้มาแบบอ่ากด sub อะไรแบบนี้ผมเข้าใจนะว่ารำคาญ แต่ก็กดให้หน่อยครับนะเพราะผมก็รำคาญเหมือนกันนะครับผมว่าเมื่อไหร่มันจะห้าสิบนาทีเนี่ยคือมันเบื่อนะเออมันก็แค่เพลียนะผมนะ ก็ฉะนั้นก็กดกดนะครับนะไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะครับผมไม่ต้องมาดูคลิปก็ได้นะแต่ขออย่างเดียวคือกดกดไว้ครับนะผมก็อย่าเบื่อนะครับกับสี่สิบที่มันค้างคานะผมอยากให้มันห้าสิบนาทีเนาะ ก็ช่วยๆกันกดนะครับนะ โอเคน่าจะพลาดมานานพอแล้วนะมีคนกดไปไม่หนึ่งก็สองนะครับผม นะครับนะ เผลอๆนี่คนที่มาดูคลิปนี้นี่คือกดกันหมดแล้วหรือเปล่าวะถ้าเกิดอย่างนั้นนี่คือพีคเลยนะโอ้ นะครับผม เออ แล้วคุณสตอรี่บอยไม่ทราบว่าโปรโมทช่องผมหรือยังครับถ้ายังไม่โปรโมทก็ช่วยกันโปรโมทหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปดูคลิปของคุณด้วยเนาะว่าคุณโปรโมทให้หรือยังถ้าโปรโมทไปแล้วแล้วผมยังไม่ดูก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับนะ โอเค อืม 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 เรียบร้อยตายคู่นะครับผม แล้วเราก็บินไปฝั่งนั้น ใช่ ใช่เลยครับบินมาฝั่งนี้ เป้าหมายต่อไปของผมก็คือการฟาร์ม mastery ให้ครบหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมันครบหนึ่งร้อยน่ะ ผลไฟน่าเป็นอะไรที่ฟาร์มง่ายขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องสามร้อยคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่ะ เห็นมีแต่คนบอกสามร้อยทำไมไม่ต้องร้อยฮะสี่ร้อยไม่ได้เหรอเออ ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องสามร้อยแล้วผมก็บ้าจี้กับเขาไปด้วยนะครับผม โอเคฟา bullet มาอีกรอบสิเออ โอเคครับผมนะ อ่า เราเอาอัพไปในส่วนของ defense เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ quest สุดท้ายละนะ นี่ถือได้เป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ก็มาจบมันเลยดีกว่านะ โดยการ ดูแบบมันเกิดยังวะ น่าจะยังนะ ตาม sense ตาม sense ของผมยัง โอเคจริงด้วย แล้วจะมากด skill ผลไฟแต่มันยิงไปมั่วๆเผื่อมันจะโดน ไม่โดนหรอกนะครับผม โอเค มารีน ซื้ออันนี้ <laughs> ไม่ไม่ใช่ซื้อสิรับ quest นะครับผม แล้วผมก็ fast forward ดีไหมไม่ต้อง fast หรอกนะขี้เกียจเอาจริงๆมันแป๊บเดียวนะการ fast forward นะมันทำค่อนข้างง่ายนะครับผมนะ มันมันยิงไม่โดนอ่ะ ยิงยิงเฮ้ย อยู่นิ่งๆ เออ โอเค นะครับผม ผมอยากคือบอทมันจะอยู่ห่างกันทำไมเนี่ยนะ ให้ค่าเยอะนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าประเด็นคือทำไมมันต้องทำให้มันอยู่ห่างกันอย่างนี้ด้วยครับนะ อารมณ์แบบรามใหญ่ก็เลยต้องกระจายไปเลยไงอะ กระจายนะ ผมเพิ่งรู้นะว่าคนทั้งมารีนฟอร์ดนี่มีอยู่แค่สี่คนนะครับนะที่ดูนั่นคือเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับ หลอกตาให้เรารู้ว่ามันมีหลายคน เอ้ยให้เรานึกว่ามีหลายคนก็ความจริงมันมีแค่สี่คนเนี่ยแหละครับนะ อ่า เพิ่มหนวดขาวก็ไอบอสไปให้หนึ่งตัวแล้วกันนะ ก็เป็นหกคน ว้าว โอเคครับมา มาฝั่งนี้ต่อเลย ผมอัดมากี่นาทีแล้วเออ อี พี ก่อนนี่ก็เสียวเหมือนกันว่าคายมาสเตอร์จะตัดไม่ได้ โอเคแป๊บเดียวประมาณ ถ้าผมอัดเกินสิบนาทีอ่ะมันจะตัดไม่ได้นะครับผมนะ อี พี ก่อนนี่ก็ล่อไปสิบสี่นาที อ้าว Cookie Run Kingdom มันแจ้งเตือนเด้งแล้วโอ้โห คนเขารู้หมดผมเล่นอะไร มีใครเล่นบ้างเลยนะ แต่ที่ผมโหลดไม่ใช่อะไรนะ คืออย่างแรกนะครับผมว่าก็คือเห็นคนเขาเขียนรีวิวมันดี สองก็คือโฆษณาเยอะมากน่ารำคาญก็เลยโหลดโหลดไปนะครับ แล้วก็ติดมันมาเลยนะครับผมนะ นะผมโอเคมาขาดอีกแค่สี่ตัวแล้วนะครับแล้วก็บินไปฝั่งนั้นแล้วก็บินมาฝั่งนี้แล้วก็จะจบคลิปแล้วนะครับผมนะแล้วเสร็จแล้วก็ไปเรียนออนไลน์ต่อนั่นแหละชีวิตทุกทรมานนะครับผม โอเค ยิง ยังดีการบ้านหมดแล้วถ้าการบ้านมีนี่ผมทำไงดีนะ ดีการบ้านหมดแล้วโอเคครับนะรวบมาได้แล้วก็ fire bullet เลยแล้วกันนะแล้วก็ไฟคอลัมน์ป้าบเข้าไป โอเคนะครับผมนะ พลังไฟนอนแฟลช รูปแบบไฟแล้วก็หายไปไหนอีกแล้วนะโอ้ว้าไปว้ามา เอ้าอีกตัวหายไปไหน เป้าหมายหรือเป้าหมายต่อไปผมเก็บซื้อไฮยีสังเกตด้วยหยอกหยอกนะครับผมถ้าเกิดผมเก็บซื้อไฮยีสังเกตผมเก็บไม่ได้หรอกนะเยอะเกินนะผม โอเคตายด้วยนะว่าต้องวิ่งไปหาไฟคอลัมน์ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมสงสัยมันไม่อยากโดนซ้ำเยอะๆนะน่าจะแบบทรมานนะครับผมโดนซ้ำเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> เดี๋ยว What เฮ้ย เอ๊ะ แฮก แฮกคุณผู้ชม อย่างนี้แฮกแน่นอน แฮกเหรอแฮกเหรอ report ไปแฮกมันก็ไม่ได้อะไรหรอก แน่ขนาดแฮกแล้วยังไม่เป็นไรอีกเออมาปั๊มค่าหัวกับคนแฮกเด้อเออเราให้เขารวบให้ก็ได้นี่ What แล้วทำไมไม่ได้อะ มันต้องไปฝั่งนั้นต่ออย่างแน่นอนครับอ้าว What เหมือนมันจะซุ่มอยู่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวนะ ไม่นี่ว่ะ โอเคถือว่าเราล้ามันได้แล้วเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับนะนี่นะครับผมขอเรียกว่าการใช้ประโยชน์จากคนแฮกนะครับผม แฮกมาดิเนี่ยแฮกมาแฮกมาแฮกมา ไอตัวนี้ก็ไม่ฆ่าไอตัวนี้ไม่ฆ่า นะครับนะเราขอทำการที่จะ report เขานะครับผมถ้าเกิดเจอคนอย่างนี้เราต้อง report นะครับนะเนี่ย Welcome to Dark Side นะครับผมเราต้องการเอ่อ อยู่ไหนนะนี่ไง cheating exploiting นะครับผมแล้วก็ description ก็ he use hack that can uh, that auto click and fly นะครับผมนะ โอเค ก็คือแต่ว่าเหมือนว่าแฮกอันนี้จะเป็นแฮกระดับระดับสูงหรือเปล่าหรือยังไงเพราะผมเห็นใน เอ่อใน description นะไม่ใช่ใน description เนี่ยเออก็ description นั่นแหละเออมั่วอะไรนักหนาเนี่ย อ่าใน description มันจะบอกอยู่นะครับว่าว่าอ่า เออ อ่ะเขาเพิ่งตายนี่หว่า เหมือนว่าเขาจะใช้เป็นในส่วนของ auto click นะครับผมนะ แล้วก็เป็นในส่วนของ hack warp ผมเห็นใน description เขาบอกว่าทุกคนที่ hack จะโดนแบนถาวรนะครับผม ไหนเราไม่เห็นแบนเลยนะครับผม น่าจะเป็นแค่การขู่ก็เอาเป็นว่าสำหรับนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าเกิดเจอ hack อย่างนี้ report มาเลยนะครับผม